การเดินทาง เสียงเครื่องยนต์ และภาพถ่าย คือบทนิยามของชายผู้นี้ ชายผู้ที่เกิดมาพร้อมกับกล้องโอลิมปัสราวกับโชคชะตาขีดเส้นเอาไว้ ตอนเด็กเสียงร้องแรกของเขาไม่ใช่เสียงร้องไห้ แต่เป็นเสียงแชะแชะของชัตเตอร์ราวกับว่าทั้งชีวิตถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพตั้งแต่ลมหายใจแรก เขาคือ
ถ่ายนะครับ
บักหำจี
ฮะ อะไรอ่ะ เข้าตา นี่
อ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เราอยู่กับรายการชูรสนะครับผมไมเคิล
ครับ ผมคาร์เตอร์ครับ
เป็นเจ้าของเพจอะไรอยู่ครับผม
ตอนนี้ผมทำเพจชูรสอยู่นะครับ
เฮ้ย ชูรสมันของผม
โทษทีตอนนี้ผมทำเพจ Freestyle Custom ชีวิตติดมอไซค์นะครับ
อ่า ครับผม
สามารถติดตามได้ทั้ง Facebook Instagram
อ่า
YouTube TikTok นะครับผม
เริ่มต้นจุดเปลี่ยนเนี่ยคือมาทำเพจได้ยังไงก่อน
จุดเปลี่ยนของผมเนี่ยในชีวิตเนี้ยคือแต่ก่อนนี้เราเป็นคนขับบิ๊กไบค์ขับรถที่ใช้ความแรงขี่ไปไข่สะบัดไข่ปิ้นกันเลยทีเดียวพอมาถึงจุดหนึ่งที่เราขายมอเตอร์ไซค์เนื่องด้วยไม่มีแดกก็เลยขายมอเตอร์ไซค์แต่รู้แล้วว่าเฮ้ยชีวิตแม่งขาดมอเตอร์ไซค์ไม่ได้จนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยต้องหามอเตอร์ไซค์สักคันอยากจะได้ฮาร์เลย์แต่งบไม่ถึงนะตอนนั้นเพืราะว่า
อ่า อ่า อ มใช่
เป็นคนที่บ้านยากจนมากๆนะครับต้องกินข้าวโรยเกลือต้องออกไปทำงานพาร์ทไทม์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็คือแบบชีวิตแม่งเศร้ามากเลย
เหมือนผมเลย
มันเป็น ใช่ที่ตอนนั้นคือแบบโดนมรสุมมากๆแต่ว่าเราก็มีเงินก้อนหนึ่งจากการปั่นสล็อต เฮ้ยล้อเล่น
ออกไปได้ตื้อครับ
มือไอ้สัตว์เลย อ่ะพอหลังจากเราได้เงินมาก้อนหนึ่งเนี่ยเราก็เลยดูรถมอเตอร์ไซค์เลยไปได้รถคันแรกคือ Stallion SM 400 ได้มาขี่ว่าณตอนนั้นเนี่ยช่อง
อ่า
YouTube ท่องเที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันยังไม่ค่อยมี
อืม
เราก็เลยแบบว่าเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนทางแบรนด์เขาเห็นว่าเราตั้งใจ
ครับ อ่า
เขาเลยผลักดันเราพอเราได้รถคันนี้มา
อืม
การเปลี่ยนการแต่งอ่ะตอนนั้นเราไม่รู้ว่าสิ่งนี้เขาเรียกว่าการ custom นะการเปลี่ยน
อ่า
part นู่นนี่นั่นใช่ไหม
ครับ
จนมารู้สุดท้ายว่าอ๋อสิ่งที่มันทำอยู่ตอนนี้คือรถ custom นะ
อ่า
เราก็เลยทำ YouTube ขึ้นมาช่องหนึ่งคือ Freestyle Custom
อ่าอืม
แล้วก็เริ่มทำเพจขึ้นมานั้นเริ่มจากการถ่ายวิดีโอเพราะว่ายังถ่ายรูปไม่เป็น
อืม
ก็ยังไม่มีกล้องนะครับเพราะว่าบ้านยากจนมากเลยแม่งเงินจะหาได้ก็ไม่ค่อยดีเกียแม่ง ยับตอนนั้นอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะทำเพจนะ
อ่า เป็นตัวเป็นเพราะอะไรครับเพราะ
บ้านยากจนไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ย
เราทำเพจเพราะว่าเราเริ่มชอบแล้วก็หลงรักในรถมอเตอร์ไซค์
อื ม
custom ขึ้นมา
ครับ
ก็เกิดมาเป็น Freestyle Custom
แล้วจุดเปลี่ยนของชีวิตของคุณคาร์เตอร์เนี่ยคืออะไรครับผม
จุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นงาน
อ่า
Sunday Ride เมื่อ2ปีที่ผ่านมา
อ่า
ที่หลังจากโควิดแล้วมีงานแรกคือ Sunday Ride จำได้ไหม
ครับครับ
ผมก็หยิบกล้องฟูจิของเมีย
อืม
ไปถ่ายรูปที่งานแล้วปรากฏว่าพอเราลงเพจปุ๊บคนที่เห็นรูปภาพเนี่ยเขาก็เลยแชร์
แน่
แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย ภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมากที่คนมาแชร์เพจเราแล้วก็เข้ามาติดตามเพจเราก็เลยทำมาเรื่อยๆ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็มีการถ่ายรถมอเตอร์ไซค์ custom ก็ประมาณนั้นในเพจก็จะมีการถ่ายรูปบรรยากาศงานต่างๆรถมอเตอร์ไซค์
เรียกว่ารู้ อ่า
แล้วก็การเดินทางเพราะฉะนั้นเพจ Freestyle Custom นะครับจะมี3อย่างด้วยกันมอไซค์ไลฟ์สไตล์
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เดินทางครับผมประมาณนี้ก็มี3อย่างแล้วก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้
เฮ้ย อ่า อืม
คอนเทนต์ก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามอารมณ์ของเจ้าของเพจ
รถข้างหลังเนี่ยเป็นของคุณคาร์เตอร์เลยหรือเปล่าครับผม
ได้มาจากเชียงใหม่ผมนั่งรถไฟขึ้นไปซื้อที่เชียงใหม่มา
อ่า
คันนี้จะเป็น Sportster 883L ปี 2009
อืม อืม
เป็นเครื่อง 883 ที่ custom มาแล้วนิดหน่อย
อืม
แล้วเราก็มาทำการจัดทรงแล้วก็ custom เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยและตอนนี้ยังไม่จบโปรเจกต์
อืม อ่า
สีอยากเปลี่ยนแต่ว่ารู้สึกว่าสีเนี้ยมันค่อนข้างที่จะโดนใจมากๆก็เลยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ขี่แบบนี้ก่อนแต่โดยรวมแล้วเนี่ยรถมันแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ
อืม อืม อ่าใช่ใช่
ขี่แบบนี้ก็เท่ละ
มีชื่อไหมมีชื่อ ชื่อรถ
คันนี้ชื่อว่าฟ้าสถานนะครับประมาณนี้สำหรับรถของผมนะครับขี่ใช้งานทุกวันไปได้หมด
ไปขี่ใช้งานทำคอนเทนต์ถ่ายงานถ่ายอะไรก็จะไปกับ
คันนี้
ฟ้าสถานหมด
ใช่
พูดถึงเรื่องความจนแล้วมันก็น่าเศร้านะครับท่านผู้ชม
ดึงไปแก
เอาเหรอ เอาอีกเหรอร้องไห้เหรอ
กูจะร้องอย่างเดียวเลย
สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้กับ
อ่า
ผมนะครับคาร์เตอร์พิธีกรรายการ Choorod นะฮะอ๋อนี่ไม่ใช่ องนะ
ของกู
เดี๋ยวพูดเลย
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสัมภาษณ์เพจที่มาแรงอันดับหนึ่งของตำบล
ตำบล
ณตอนนี้นะครับก็ขอบคุณ Freestyle Custom ด้วยนะฮะก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ บื้อบื้อ
บือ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 